โอ้โหนี่ครับดังสุดยอด
เออ
ในการงานอิฐหินปูนทรายทุกชิ้นเลยนะฮะไม่ได้หาที่ไหนครับ
พื้นไม่เรียบครับอยู่บนเขามันจะมีแบบ
ในชุมชนเราเองนะจังหวัดบุรีรัมย์เป็นพื้นหนึ่งนะครับมีกิจกรรมที่กิจกรรมมา
พวกหินใหญ่ๆอ่ะ แต่ตรงนี้ก็เริ่มจมเลย
มาร่วมกันสร้าง
<laughs>
นะครับศูนย์ปฏิบัติธรรมแห่งหนึ่งของจังหวัดบุรีรัมย์นะครับที่มี
โอ้ ขบวนนี้เป็นปูนครับ
ความต้องการอยากจะมีนะครับวันนี้ก็
โอ้ควันขาวแล้ว โอ้
นะครับที่เราปฏิบัติธรรมอยู่ ส่วนห้องน้ำนะครับเรามีอยู่ข้างข้างๆนะตรงนี้สองห้องนะครับผู้ชายช่วยตัวเองนะครับหันป่าเข้าหันหน้าเข้าป่ามันเลยนะฮะ ผู้ชายหันหน้าเข้าป่ามันเลยนะครับสุภาพสตรีหันหน้ามาหาคนชมนะครับ
แต่
เป็นไรไหม
สังกัดไหนนี่
ไม่สบายใจไม่เป็นไรใช่ไหม
แสบหูดีเลย
เออไม่เป็นไรนะครับถือว่าเราไม่กันแล้ว <laughs> สุภาพสตรีมีห้องน้ำอยู่ ด้านล่างตรงนี้นะครับหนึ่งห้องสองห้องนะครับและฝั่งนู้นแปดห้องนะครับสุภาพสตรีมีนะครับ ส่วนสุภาพบุรุษนะฮะช่วยเหลือตัวเองนะครับหันหน้าเข้าป่ามันเลยนะครับ
โอ้ อาป๋าสวัสดีครับ
ใส่ถุงยางให้
เจอกันอีกแล้ว
ปล่อยด้วยนะครับฉะนั้นเราจะวัน้นี้
<laughs> เอ ย
ส้มตำฝั่งสุดท้ายฝั่งโน้น
โอ้โหโอ้โหโอ้โห
สนใจเลยสั่งได้เลยนะครับ
โอ้
นะครับก็
โห
ติดต่อผู้จัดการใหญ่ได้เลยนะครับผมผู้จัดการใหญ่ใจดีครับวันนี้นะครับแล้วก็ทีมงานหลายๆท่านนะที่เดินทางมาร่วมนะครับ
จะจมแล้ว
วันนี้ก็ หลายๆคนที่เดินทางมาร่วมกันนะครับในการร่วมเป็นเจ้าภาพนะครับผ้าป่าสามัคคีก่อนที่จะออกพรรษานะครับ
เอ๊ะทำไมมีน้ำนี่เป็นท่อประปาหรือเปล่า เนี่ยน้ำนี่
ผ้าป่าอิฐหินปูนทรายนะครับ ในวันนี้ก็เชิญชวนทุกท่านนะฮะ ร่วมด้วยช่วยกันอยู่ด้านล่างครับ
ไปดูอะไรเด็ดๆด้านในดีกว่า
ท่านประธานกลุ่มรักพวกม่วงก็มาครับหลวงก็มาแล้วหลวงบ้านนะครับหลวงรัก พวกม่วงก็เป็นพวกม่วงเราก็มานะครับก็ทีมาเยอะเลยนะครับหัวหน้าส่วนราชการหลายๆท่านนะครับเดินทางมาร่วมกันเยอะเลยนะครับวันนี้ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีนะครับที่ร่วมด้วยช่วยกันนะครับ ในงานวันนี้นะครับ
สไลด์ครับสไลด์
ไปกว่าหลาย
ครับ
รถนี้เลยฮะรถเฉพาะรถนะครับ
โอ้ มาเยอะนะเนี่ย ไม่ใช่น้อยๆเลยครับ มาหลายคันอยู่ครับ
โอ้โหท่อสูตรเต็มเปรียบเลยฮะเต็มสูตรเลยครับรถคันนี้ครับสุดยอดทีเดียว
เริ่มเทกันแล้วครับ คันแรกเลยคันนี้
มีต่อควบคุมควบคุมเองงานเองเลยครับนี่ทีมงานไอ้หนุ่มรูปหล่อครับวันนี้ มาลงครับพาสาวสวยควงคู่กันมาด้วยครับไม่รู้หนูชื่ออะไรหนูชื่ออะไรหนู อ่ะยกเลยครับยกเลย ยกเลยครับนี่หนุ่มรูปหล่อครับวันนี้พาเจ้าของนั่งมาด้วยครับ ตุ๊กตาหน้ารถสวยๆเลยฮะมาด้วยครับนี่ดูเสียงครับเสียงสติเสียงสะบัดครับรถคันนี้ครับ
เออ
โอ้โห เสียงกระหึ่ม
เออ
แรงเหมือนเจ้าของมันเลย <laughs> แรงเหมือนเจ้าของมันเลยครับรถคันนี้ โอ้โหไม่ธรรมดาครับสูตรเต็มล้อทีมงานพี่ต่อครับ ต่อรถซิ่งครับอ่าทำไปแล้วครับคันหนึ่งครับคันที่สองถอยมา โอ้โหแรงครับ ไม่ธรรมดาครับอีกคันหนึ่งครับอ่าเทเลยครับ โอ้ย นี่ไม่ธรรมดาครับถือแตรครับ อ่าใครว่างช่วยลงปูนหน่อยครับทีมงานใครว่างช่วยลงปูนหน่อยครับมา ลงลงไปช่วยลงปูนหน่อยครับคันที่สองลงเรียบร้อยครับโอ้โหเป็นสูตรเหมือนกันพ่อในบ้านต้องห่วงครับ ทีมงานพี่ต่อครับสุดยอดทีเดียวขอบคุณทีมงานยูทูบเบอร์นะครับ พี่เจริญทรัพย์นะฮะทีมงานพี่เจริญทรัพย์ครับยูทูบเบอร์ไปถ่ายทำทั่วโลกทั่วประเทศครับช่องนี้ครับ วันนี้ทีมงานยูทูบเบอร์ของพี่ เจริญทรัพย์นะครับ รถติดรถบังรถอะไรท่านถ่ายทำหมดครับยูทูบเบอร์ห้าจริงนะฮะเป็นไทยเลยครับ ครับทำให้เราใส่ยืนเลยนะฮะกับเสียเมฆนะครับพี่ชาติเจริญทรัพย์นะครับยูทูบเบอร์อีกท่านหนึ่งที่อยู่ในนางรอง ของเรานะครับ ช่วยดูด้วยครับทีมงานเราช่วยดูด้วยนะฮะรถรถ
ยังออกไม่ได้ครับ
ปูนนะครับเอาไว้ตรงนี้ฮะปูนทีมงานเราช่วยกันขนด้วยนะครับทีมงานทีมงานครับลูกครับเทปูนเททรายเทข้างที่อยู่ตรงนี้ครับ อ่ะท่านเลขาสว่างครับเลขานายกองค์การบริหารส่วนตำบลโคกมะม่วงครับ นะนำ รถเล็กมาร่วมด้วยเลยครับ ดูด้วยครับจัดทีมงานด้วยครับพี่ต่อช่วยดูด้วยนะครับขอบคุณทีมงานพี่ต่อครับขอบคุณพี่เอกชัยครับ ที่ร่วมด้วยช่วยกันครับได้นำ
โอ้เป็นตาลครับตอนนี้
หินปูนทรายครับมาร่วมกันทำพระป่านะครับถือว่าเป็นประวัติศาสตร์ของอำเภอประทายเรานะฮะ ที่ได้ทีมงานทุกท่านมาร่วมกันนะครับ สร้างโครงสร้างนะครับยูทูบเบอร์ชื่อดังของ ประเทศไทยนะฮะ มาร่วมครับทรายหายากจริงเรียบร้อยเลยนะครับ ครับนี่
นี่
เม็ดทรายหนึ่งเม็ดนะครับสามารถสร้างลาน
ก็สองลูก
ได้
โอ้
ฟังเพลงครับฟัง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 เพลงครับ
โอ้ โอ้แน่นอนจริงๆครับ โอ้ โอ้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  <laughs> ยกไฟฟ้า โอ้สุดยอดจริงๆครับ โอ้ดู
ขอบคุณทุกท่านนะครับเดินทางโดย
พ่วง
ทีมงานขออนุญาตปิดเพลงนิดหนึ่งนะฮะได้ไหมครับ
โอ้
ปิดเพลง ปิดเพลงนิดนึงฮะพอดีกำลังถ่ายทำ YouTube อยู่นะครับกำลังถ่ายทำ YouTube อยู่ครับเดี๋ยวผิดลิขสิทธิ์นะฮะ <laughs> เดี๋ยวไม่ได้ตังค์ ปิดเพลงไว้ก่อนครับเดี๋ยวค่อยเปิดนะฮะขออภัยขออภัยแม่ครัวด้วยนะครับพอดีกำลังถ่ายทำ YouTube อยู่ครับในการลงนะครับ ขอบคุณพี่ชาติเจริญทรัพย์นะครับทีม YouTube นะฮะและทุกท่านเลยที่มาร่วมกันถ่ายทำนะครับในการนะครับนำผ้าป่าอิฐหินปูนทรายนะครับในการทำครั้งนี้ครับขอบคุณขอบคุณทีมงานรถไถนะฮะที่เดินทางมาร่วมกันช่วยกันนะครับช่างต่อนะครับพี่ต่อครับ
โอ้
ขอบคุณที่พี่หนุ่มใจดีทุกคนนะครับที่ร่วมกันอ่ะเดี๋ยวให้รถไถเคลียร์ทางก่อนนะครับนะหลายคัน
คันนี้มาเยอะครับ โอ้
ขอบคุณทีมงาน YouTube ทุกช่องนะครับไม่ว่าจะเป็นที่ชาติเจริญทรัพย์นะครับที่มาถ่ายทำนะครับให้คนทั่วโลกได้เห็นนะครับและถ่ายทำหน้าถ้ำด้วยนะครับด้านหน้าถ้ำด้วยนะครับ เป็นสถานที่ปฏิบัติธรรมนะครับแหล่งท่องเที่ยวแห่งหนึ่งของจังหวัดบุรีรัมย์นะครับที่มีความเป็นมาช้านานนะครับสถานที่แห่งนี้นะครับเป็นสถานที่นะครับ ที่เคยเป็นที่อยู่ของเหล่าคอมมิวนิสต์นะครับหรือสหายนะครับเก่านะครับก็คือตั้งฐานทัพแห่งนี้และก็ปืนแตะปืนใหญ่แตกนะด้านฐานทัพแห่งนี้นะครับเป็นคือมีการมอบตัวของ ทีมงานของเหล่าคอมมิวนิสต์สมัยเดิมสมัยก่อนนะครับนี่ประวัติความเป็นมานะครับเป็นฐานทัพเก่าของทีมเป็นฐานทัพเก่าของคอมมิวนิสต์เก่านะครับหรือทีมงานสหายนะฮะตรงนี้เป็นฐานทัพเก่านะครับ เป็นดินแดนที่นะครับ หินปูนทรายนะครับ ที่ร่วมกันสร้าง นะครับในการสร้างอะไรครับสร้างลานปฏิบัติธรรมแห่งนี้ครับลูกเณรยิ้มเป๊ะยิ้มเป้ยเลยครับมีงานทำแล้วต่อไปจากนี้ไป <laughs> ลูกเณรบอกว่าปูนบวชผู้ใหญ่สุพจน์เงินนั้นไม่เป็นไรต่อไปลูกเณรมีงานทำแล้ว มีงานทำเยอะแล้วดีครับตายลงชั้นแรกนะครับ โอ้โหครับมีแต่รถแรงๆครับ ทีมงานช่วยขนมาช่วยแบกกันแบกปูนด้วยนะครับคนไหนที่เป็นผู้ชายที่มีแข็งแรงนะครับสุขภาพแข็งแรงช่วยแบกปูนด้วย โอ้โหนี่ครับดังสุดยอดเลยครับ เฮ้ยไม่ธรรมดาครับ พี่ต่อก็ไม่ธรรมดาครับนี่ แอล ห้าสิบ นะครับ รุ่น ทีมงานอยู่ด้วยครับ โอ้ยมีคนแข็งแรงนี่แหละถูกต้องครับช่วยกันครับช่วยกันคนเล็กคนหน่อยครับแบกปูนนะฮะคนละสิบยี่สิบลูกของใครครับนี่ของใคร ทีมงานไหนครับเอาปูนมา เนี่ยมาปูนอีกหลายลูกครับ ขนเองแบกเองทำได้ครับนักเลงพอ วันนี้ครับถ่ายทำได้นะครับติดตามนะครับ ในการลงดินนะครับในการทำบุญได้นะครับกับช่อง YouTube หลายๆช่องนะคนไหนที่มีช่องครับแจ้งผมด้วยนะครับ คนไหนที่มีช่องของตัวเองช่วยแจ้งด้วยนะครับจะได้รู้ว่าเป็นช่องไหนครับนะครับ เนาะช่องนี้ก็ไม่ธรรมดาครับรถดำซิ่งดินด่วน ไม่ธรรมดาเหมือนกันครับโอ้โหเสียงนะฮะแต่ สะใจลูกเนนไปเลยครับวันนี้ <laughs> ลูกเนนถ่ายภาพผมด้วยนะครับตอนนี้แบตผมหมดนะฮะลูกเนนเก็บภาพให้ผมด้วยครับส่งให้ผมด้วยนะนะครับ โอเคครับพี่โอ้โหดูคันนี้สีเขาเรียกสีอะไรครับนี่ สีหวานแววเลยนะครับ สายสวยด้วยครับ วันไหนที่มีช่องนะฮะอยากให้ผมถ่ายทำก็บอกด้วยนะครับขอบคุณทุกท่านนะฮะทุกช่องเลยครับช่อง YouTube ทุกทุกทุกช่องเลยนะครับ สายซิ่งดินด่วนในอีกหนึ่งช่องนะครับติดตามได้นะครับกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับคนที่ทำช่องนะครับและก็ทีมงานชาติเจริญทรัพย์ติดตามให้ด้วยครับกดไลค์กดแชร์ให้กันด้วยนะครับแล้วก็ฝาก อีกหนึ่งช่องครับ น้องใหม่ไฟแรงครับผู้ติดตามประมาณสามสิบล้านคนนะครับช่องไอ้หนุ่มบุรีรัมย์ทีวีนะครับคนที่เนาะ อยากเห็นทุกปีเนาะโอเคไม่ทุกเดือนเป็นไปยากครับพี่เจตขอเป็นทุกปีนะครับ <laughs> วันที่ห้าตุลาคมขอเป็นทุกปีนะครับอยากเห็นภาพแบบนี้ครับเรามาร่วมกันสร้างนะครับถนนรอบ ศูนย์ปฏิบัติธรรมแห่งนี้ครับถ้าเป็นอย่างนี้สองปีก็น่าจะ